สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับชีวิตของคนสองคนเนี่ยถ้าเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ต่างถิ่นต่างที่ยังไงก็คงจะต้องมีเหตุให้ได้โคจรมาพบกันจนได้นะครับ
ก็พอทำอยู่ได้8-9ปีใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้กลับบ้านแต่ดิฉันเป็นคนที่ ไม่อยู่เฉย
ครับ
นะคะ อะไรได้เงินนะเอาทุกอย่างนะคะแรกๆไปอยู่ที่บ้านได้2-3เดือนเนี่ย
ครับ
ก็จะรับพวกปลาสดปลาตากเกลือปลาย่างอะไรเงี้ยเราจะรับมาขายแต่พอ
ครับ ครับ ขายในตลาด
ใช่ใช่ค่ะพอเรามาขายได้2-3เดือนเราก็
ฮะ
มันเหมือนเราต้องใช้ทุนด้วยเราก็ไม่ค่อยมีทุน
ครับ
ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องหางานทำพอหางานทำปุ๊บเราก็เลยมาสมัครงานที่ปั๊มที่คุณจักรนิพิฐ
ครับ นั่นไงเห็นไหมบอกว่าพรหมลิขิตไปสมัครงานที่ปั๊มตั้งใจจะไปทำตำแหน่งไหนฮะในปั๊ม
ทำอยู่ ก็ เราก็ตั้งใจเพราะว่าเราจบแค่ป.6 อะอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
พอเขารับปุ๊บเราก็ได้ทั้งนั้นเลย
ในที่สุดก็ได้ไปทำที่เดียวกัน
ครับ
แล้วคุณจักรนิพิฐก็เป็นแคชเชียร์อยู่ดีๆก็เกิดปิ๊งปังกันขึ้นมา
ค่ะ
ครับใครเริ่มต้นถูกชะตาใครก่อนฮะ
ก็ตัวผมเองครับ
อ๋อเห็นว่าประทับใจอะไรในตัวคุณนาครับ
ประทับใจนะก็คือดูเป็นคนขยัน
ครับ
นะครับเพราะว่าผมคิดว่าผู้หญิงคนเนี้ยขยัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำกับข้าวเก่ง
อืม
นะ
เรารู้สึกว่านี่แหละ
ครับ
เป็นผู้หญิงในอุดมคตินะ
ใช่ครับ
ขยันทำกับข้าวเก่งก็น่าจะเป็นคนที่ต่อสู้กับเราได้เราก็เลยตัดสินใจจีบเลยตอนนั้น
ครับ ฮะ จีบตอนนั้นจีบครับ
ครับ
ตอนแรกจีบน้องก่อน
จีบน้อง
น้องน้องสาวฮะ
จีบน้องสาวเขาก่อน
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้ยังจีบอยู่ไหมฮะ
ไม่จีบแล้วครับ
อ๋อไม่จีบแล้วใช่ไหมครับ
ไม่จีบแล้วฮะ
ก็จีบน้องสาวเขาก่อนจะแปลว่ายังไม่ได้สนใจตัวคุณนาสิฮะ
ครับ ยังเลยครับตอนแรกฮะ
แล้วพอจีบน้องสาวเสร็จ
ก็พอเห็นพี่เพราะว่าจีบน้องสาวก็คือเหมือนก็คุยเป็นเพื่อนเฉยๆครับ
อ๋อยังไม่ได้แบบจีบจริงจัง
ยังไม่จริงจัง
แต่พอมาเจอผู้พี่
มาพูดพี่ผมทุกชะตาเลยครับ
ถูกชะตามากกว่าอีกนี่แหละ
ฮะ <laughs> ครับ
เนี่ยรัศมีแรงกว่านะครับคนเป็นพี่นะครับพอเราก็เริ่มคุยกันคบหาดูใจกันไปสักพักหนึ่งคุณนาเองล่ะครับมองคุณจักรนิพิฐในวันนั้นยังไงบ้างแคชเชียร์หนุ่มวันนั้น
ฮะ ครับ
เขาจะเป็นคนอัธยาศัยดี
ครับ
นะคะเขาเจอใครเนี่ยเขาจะยิ้ม
ครับ
นะคะเขาจะยิ้มอย่างเดียวแล้วเราชอบผู้ชายที่แบบ
ครับ
ยิ้มแต่ไม่ต้องพูดเยอะเขา
ครับ อืม
จะเป็นอย่างนั้นให้เราเห็นเลยแต่พอเข้ามาคุยกับเราก็เหมือนแบบใจตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยเป็นความประทับใจตอนก่อนจะแต่งงานนะครับจะสังเกตดูว่าก่อนแต่งงานคนนี้เขาบอกโอ้โหคนนี้ดีอย่างนั้นนี่ก็บอกว่าประทับใจคนนี้ดีอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูละว่าหลังแต่งงานกันอยู่กินกัน
อืม
ประโยคจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองถามกันดูดีกว่านะครับ <laughs> ถ้าถามว่าพอเราตัดสินใจที่จะถูกชะตากันคบหาดูใจกันในที่สุดก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณจักรนิพิฐเองก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตคู่เนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดคุณจักรนิพิฐก็ต้องมีเหตุให้จะต้องย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นด้วยเพราะสาเหตุอะไรฮะ
พอเราอยู่กันมาสักระยะหนึ่งนะฮะ ผมก็ไปเป็นทหารเพราะว่าอายุถึงนะฮะ
ครับ
อายุครบ20 21ปีนะฮะ
ก็ไปเกณฑ์ทหาร
ก็ไปเกณฑ์ทหารเพราะว่าตอนนั้นผมก็สมัครเลย
ครับ ครับ
สมัครกะว่า
ไม่ต้องจับใบดำใบแดง
ไม่ต้องจับครับ
ครับ
สมัครเป็นทหาร1ปี
ครับ
นะครับแล้วก็คราวนี้ผมก็คิดว่าถ้าเราสมัครแล้วเราจบจากทหารเกณฑ์มาแล้วเราก็สามารถไปสอบใน10ได้อีก
ครับแล้วตอนนั้นคุณนาก็ยังทำงานอยู่ที่ปั๊มอยู่หรือเปล่าฮะ
ค่ะ ค่ะก็ยังทำอยู่
อ๋อยังทำงานอยู่ที่ปั๊มอยู่กลับออกมาหลังจากออก ปลดประจำการออกจากการเป็นทหารเกณฑ์แล้วคุณจักรนิพิฐมาทำอะไรต่อ
ก็พอปลดจากทหารเกณฑ์มาคือว่างก็มาอยู่กับพ่อแม่
ครับ
นะครับผมก็คุยกับพ่อแม่ว่าตอนนี้เราว่างก็คือผมก็อยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่ด้วย
ครับ
นะก็เลยตัดสินใจบวช
และหลังจากที่เราไปบวชเนี่ยอยู่10เดือนนะครับระหว่างนั้นเห็นว่าคุณนาเองก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมพระด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะไปบ่อย
10 เดือนไปที่วัดเนี่ยไปบ่อยในใจตอนนั้นที่ไปในคิดยังไงฮะ
จะลองใจดูว่าจะสึกได้หรือยัง
อ๋อเพราะตอนแรกเขาบอกคุณนาว่าจะบวชกี่เดือน
<laughs> เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเดือนที่2ก็ไม่สึกเดือนที่ 3ก็ไม่สึก
ไม่สึกค่ะ ไม่สึกค่ะ
ไปเลยที่วัด
ไปทุกเดือนค่ะไปแทบทุกอาทิตย์
ไปทุกอาทิตย์นะไปนี่ทำให้ท่าน มองหน้าแล้วต้องรีบสึกออกมาอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็อยู่จนถึง10
ครับ
เดือน
อยู่จนถึง10เดือนถ้าเกิดเดือนที่10เขายังไม่สึกอะฮะ
ฮะ
ก็เราก็แบบอีเราจะไม่รอแล้วนะเพราะ
จะไม่รอแล้วนะ
เป็นทหารมาตั้ง1 ปีแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็มาขอระบวชอีกแต่ขอเดือนเดียวแต่10
อืม
ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้
10
จาก
10 เดือน
เดือน
10 เดือนนะคะ
ครับครับ
แต่จะเข้าปีที่2แล้วอย่างเงี้ยค่ะที่เราต้องรอแล้วเราต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ นะก็แหม มีแฟนแล้วไปเป็นทหารก็ปีหนึ่งบวชไปอีกปีหนึ่งอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอในที่สุดก็สึกออกมา
ครับ
พอสึกออกมาปั๊บในฐานะหัวหน้าครอบครัววางแผนการสร้างอนาคตร่วมกันยังไงครับ
ผมก็หางานทำ นะครับ
ครับ
ผมหางานทำบริษัทที่ผมทำก็คือบริษัทน้ำอัดลม
ครับ
นะครับเป็นน้ำอัดลมที่ดังที่สุดนะครับในประเทศไทยเป็นน้ำดำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมก็ไปเป็นตำแหน่งพนักงานส่งของพนักงานแบกลัง
ครับ
นะครับ
ติดรถไปกับเขา
ติด ครับติดรถครับ
ครับ
แต่ช่วงนั้นผมก็เป็นคนที่ไม่เลือกงาน
ครับ
นะกล่าวว่า โอเคนะเราเป็นพนักงานแบกลังแต่อีกผ่านไปสัก5
ครับ
ปีเราอาจจะเป็นพนักงานขาย
ครับ
ผ่านไปสัก10 ปีเราอาจจะขึ้นเป็นหัวหน้างาน
ครับ
เพราะว่าผมเคยเห็น คนรุ่นเก่าๆนะครับเขาก็เป็นระดับไต่เต้าขึ้นไปได้
ครับ
นะครับผมก็ทำงานอยู่นานมากอยู่ประมาณ5-6 ปี
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือร่างกายครับจากวันแรกที่ผมไปนะคือร่างกายดีมาก
อืม ครับ
นะครับแต่พอผมไปทำงานน่ะก็คือผมต้องตื่นแต่7 โมงเช้า
ครับ
เลิกงาน5 โมงเย็น
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือเลิก5 โมงเย็นไม่พอก็ต้องทำโอต่อจนถึงเที่ยงคืน
ครับ อืม
นะ
โอ้ใช้ร่างกายเปลืองเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับ
เบื่อครับผมคิดว่าวันผมคิดไม่ได้คิดอะไรมากก็คือถ้าเกิดเราขยัน ขยันสักอย่างยังไงก็รวยได้
ครับ
อนาคตเรารวยแน่นอน
แปลว่าที่ทำเนี่ยตั้งใจว่าถ้าอยู่นานขึ้นตำแหน่งจะต้องเลื่อนขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าอยู่นานขึ้นเงินเดือนจะต้องมากขึ้น
ใช่ครับ
อนาคตจะต้องสบายขึ้นนี่ในใจตอนนั้นคิดแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วทำได้นานแค่ไหน
ทำได้6 ปีครับ
โอ้ก็นานนะฮะ
6 ปีก็คือรายได้ต่อเดือนนะ6,000
6 ปี
ครับ
รายได้เดือนหนึ่งประมาณ6,000
ครับ6,000 ครับ
เราเริ่มรู้สึกมันไม่ตรงกับที่เราต้องการแล้ว
ครับไม่เริ่มไม่รู้สึกกับตรงที่ต้องการและที่สำคัญคือสังคมนะครับเพื่อนเยอะแล้วก็กินเหล้านะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นใช้ชีวิตว่าเที่ยวด้วย
อืม
นะครับกินเหล้าด้วย
รายได้โทษนะฮะเดือนหนึ่งประมาณ6,000
ครับ ใช่ครับ
กินด้วยเที่ยวด้วยกินเหล้าด้วย
ครับ ใช่ครับ
จะเหลือไหมฮะ
ไม่เหลือครับ แล้วช่วงนั้นก็รู้สึกจะมีเริ่มมีบุตรคนแรกแล้วครับ
<chuckles> อ๋อ
ครับ
เรียกว่าเป็นพ่อคนแล้วแล้วคุณนาฮะในชีวิตช่วงนั้น
ครับ
คุณสามีทำงานนะแต่เริ่มกิน
ค่ะ
ดื่มเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
และแถมมีลูกด้วย
ใช่
เป็นไงฮะ
ตอนนั้นเครียดมากค่ะเริ่มมีปัญหากัน
เครียดไหม ครับ
เริ่มมีปากเสียงกันเพราะว่าจากคนที่ครั้งแรกที่เราบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ยิ้มเราอัธยาศัยด
ครับ จำวันแรกที่เจอเขาที่แคชเชียร์ได้ไหม
ี ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
กับวันที่กินดื่มเที่ยวเป็นคนละคนเลย
กินดื่มคนละคนกันเลยใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เราอยู่สองคนถามว่าเงินเดือน
ครับ
ไม่กี่พันเนี่ยเราอยู่ได้นะคะแต่พอเราเริ่มมีลูกคนที่หนึ่งเนี่ย
อา
มันเริ่มมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วอย่างเขาจะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ย ไปทานเหล้ากับเพื่อน
อา
อย่างเงี้ยแทนที่เขาจะบอกเราว่าบางครั้งเขาบอกว่าเราทำโอ
ครับ
แต่จริงๆอะรายได้มันก็ยังรับเท่าเดิม
อืม
หลังๆมามันก็เริ่มมีปากเสียงกัน
ครับ
เริ่มมีปัญหาค่ะ
ครับ
อืม
ปัญหาที่ว่านั้นก็คือ เหมือนระหองระแหง
อืมครับ
ทะเลาะกันบ่อยขึ้นคือพอ มีค่าใช้จ่ายนะแต่รายรับมันไม่เป็นไปตามเป้า
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่เยอะพอเนี่ยมันเครียดทุกเรื่องอะครับมันทำให้ไม่สามารถพูดจากันด้วยภาษาดีๆได้ไม่หวานกันเหมือนแต่ก่อนได้แถมมีลูกอีกเลี้ยงลูกอีกเหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จคุณสามีก็ยังหาทางออกด้วยการดื่มเหล้าอีก
ครับ
ก็ต้องเรียกว่าชีวิตช่วงนั้นเนี่ยเหมือนเป็นชีวิตที่ต้องฝ่าฟันพอสมควรท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าทั้งสองท่านจะหาทางออกให้กับชีวิตครอบครัวในช่วงนั้นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ